ครับผมตอนนี้ เรายังอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีครับ วันนี้เราอยู่กับน้องปอนนะครับ น้องปอนวันนี้ เราไปทำอะไรมาครับเมื่อกี้ไปที่คลินิกอะไรนะ
Keskamol Clinic
ซึ่งเมื่อกี้เราก็ได้ไปพบกับคุณหมอเกตมาแล้วนะครับ คุณหมอเกตก็ใจดีมอบเซรั่มใช่ไหมเขาเรียกว่าเซรั่มอะไรนะ ฮะ
เซรั่มหน้าใส
ใช่ นะครับ เอามาให้ใช้ซึ่งตอนนี้ หน้าตาทนายกับผู้ช่วยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราใช้ครีมเซรั่มของคุณหมอเกตไปแล้วนะครับ นะฮะจะเป็นยังไง แต่ว่าตอนนี้เรายังยังไม่มีการเอาไปจำหน่ายนะครับ เราอยู่ในเวอร์ชั่นทดลองใช้อยู่นะครับ นี่ก็คุณหมอก็ มอบนี่ครับ มอบในส่วนของเจลแอลกอฮอล์นะครับ ไว้ เอาไป ที่บ้านหมอปลานะครับ เอาไว้ให้กับคนป่วยนะครับ ที่มาอยู่ที่บ้านสามารถที่จะ เอาไปใช้ได้ในช่วงที่โควิด สิบเก้า กำลังระบาดนะครับ นะฮะก็ขอบคุณคุณหมอเกตนะครับ ที่สำคัญนะครับ นะฮะที่สำคัญเราก็ได้นี่ครับผม ในส่วนของ นี่นะครับ สินค้าของคุณหมอเกตนะครับ Keskamol Clinic นะครับ เป็นเซรั่มนะครับ นะครับ เวอร์ชั่น ยังเป็นตัว test อยู่นะครับ ที่ที่เราได้มาแต่ไม่รู้ว่าหลังจากที่ทนายใช้ไปแล้วนะครับ จะ สวยใส นะครับ ชวับชวับไหมนะครับ